ตากับยายนะคะ ตากับยายเป็นพ่อกับแม่ของสมใจนะคะ
การ
และก็เป็นยายกับตาของเด็กหญิงจิราพันธ์นะคะ
กำลังประข้าว
กำลังประข้าวนะคะเนี่ย
ขอเชิญชม
ตาวาสโซล่ะ
ขอเชิญชม นี่คือการนวดข้าวแบบโบราณ จะทำให้ลูกหลานดู เพราะเดี๋ยวนี้มีแต่เครื่องจักร ลูกหลานไม่เคยเห็น ประเพณี ประข้าว
แล้วก็มีแบบนี้ด้วย
ไม่
แบบนั้น
นี่คือปากกา ที่ใช้ ใส่กำข้าว
มีดินสอไหม
ไม่มี
<laughs>
มีแต่ปากกา นี่ตัวผู้ นี่ตัวเมีย
แล้วมันออกลูกได้ไหม
ไม่ได้
<laughs> เอาแล้ว ยางลบล่ะคะ มีไหมคะ
ไม่มี
<laughs>
เอาแล้วมันชัดเลยคะ
ไม้บรรทัดก็ไม่มี
เหรอคะ
เอาแล้วทำยังไงล่ะคะ
ก็ทำอย่างนี้แหละ
ไหนลองเอาไปดูซิ
นี่คือนี่ตัวผู้นี่ตัวเมีย แล้วเวลาจะใส่กำข้าวก็ตามมาดู ตามมาดู
<laughs>
ไว้อันนี้ละ
น้อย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 พับหน่อย
นี่คือวิธีทำ หนึ่ง สอง เสียบเข้าอย่างนี้ แล้วก็เอาตัวผู้ขึ้นข้างบน เหมือนคนนั่นแหละ
เยี่ย
นี่คือการตีข้าวนวดข้าวแบบโบราณ
เอาแล้วถ้าทำเสร็จแล้วก็เอาไปทำอะไรเหรอคะ
ฟางก็เอาไว้ให้ควายกิน
เอาแล้วไหนควายล่ะคะ
นี่คือฟาง แล้วเอามากองไว้ตรงนี้
และก็มีคนโกง
มีนุ้ยกอง ควายอยู่ในคอกนู้น
<laughs> นุ้ยขับจี้นุ้ยขับจี้
ตามไปดูควายสิ
มานี่เลยค่ะ นี่ค่ะคือคอควายของให้
ข้อควายของคุณตากับคุณยายเหรอคะ
ค่ะ
อ้าวแล้วมีชื่ออะไรบ้างคะมีชื่อไหมนี่
มีงอยค่ะ
ชื่องอยชื่ออะไรอีก
ชื่อปงเป็นเลย
ชื่อปงเปลแล้วก็ชื่ออะไรอีก
ชื่อหอดดอก
ไม่ใช่ชื่อสามพรทิวาแล้วก็ อะไรนะ สามพรทิวาแล้วก็ อ๋อจอยด้วยค่ะ สามคนสามตัวนี้ก็จะเป็นควายของคุณตาบุญล้นกับคุณยายรัตดาค่ะ อุ้ยอย่าโยนให้อย่างนั้นสิคะเดี๋ยวมันไม่กินนะคะ
เหรอคะดูก่อนให้หนู
ควายพวกนี้นะคะเป็นของคุณตากับคุณยายแล้วก็มีลูกหลาน วานเทวี ชื่อเล่นลูกหมู จิราพันธ์ชื่อเล่นนุ้ย แล้วก็ยังมีนะคะ ยังมีสมใจบุตรโทนะคะสมใจบุตรโทก็จะเป็นหลาน บุตรคนที่ สองนะคะสมใจบุตรโทจะเป็นบุตรคนที่สอง รายูบุตรโทนะคะก็จะเป็นบุตรที่หนึ่งนะคะรายูบุตรโทก็จะเป็นคนที่หนึ่งแล้วก็ Phaiboon Boutto นะคะก็จะเป็นคนที่สามนะคะมีสามคนนี่แหละค่ะ ลูกของ ไปดูอีกก็ได้เลยนะคะเดี๋ยวไปถ่ายให้ดูค่ะ ค่ะ นี่ค่ะคุณตากับคุณยาย
กำลังนวดข้าว
กำลังนวดข้าวอยู่นะคะเนี่ย
นวดข้าวแบบโบราณ
อันนี้ต่อค่ะไม่ใช่ ไหมค่ะ
นี่คือฟาง ที่นวดเสร็จแล้ว มากองไว้ตรงนี้ ฟางก็ทิ้งไม่ได้ต้องให้ควายกิน ควายกินควาง คนกินข้าว
นี่ค่ะคุณยายก็กำลังจะ มาเข้าเหมือนกันค่ะ
เป็นยังไง ดูแล้วชื่นใจไหม
ยังไม่รู้คำตอบค่ะ
นี่คือ ใช้สมองคน ใช้กำลังคน นวดข้าว นี่คือกล้าม นี่ก็คือกล้าม
เปิดให้ดูสิ
ไม่ได้แขนยาว
เดี๋ยวไปดูทุ่งนาของคุณตากับคุณยายนะคะ นี่ค่ะ ทุ่งนานะคะ ทุ่งนาก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะ นู่นค่ะเรื่องอาราม
ใครจะนับดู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 มากับกันดู ดู นี่เปล่าอ่ะ
นี่นานะคะ นี่ข้าวทั้งหมดเลยนะคะ ข้าวทั้งหมดเลย นี่นะคะ ข้าวของคุณตากับคุณยาย ครอบครัว Boutto นะคะเนี่ย ข้าวของครอบครัว Boutto ค่ะ อันนี้ก็เป็นแบบ ทางนี้นะคะ ก็เกี่ยวแล้วนะคะ เกี่ยวเป็นบางนะคะ เพราะอันที่เกี่ยวนี้ก็จะเหลืองอร่ามสวยแล้วนะคะ สีเขียวนี้ก็มันก็ยังไม่สุกนะคะ ยังไม่เกี่ยวยังไม่ได้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่เป็นต้นไม้นะคะ ที่ ให้ มีร่มแดดนะคะ ให้มีร่มนะ อันนี้ก็เกี่ยวเสร็จแล้วค่ะ เกี่ยวแล้วทางนู้นก็คุณตากับคุณยายนะคะ ค่ะ แค่นี้ละค่ะ นะคะ เดี๋ยวมาทางนี้ก่อนเลยนะคะ
มาดูครั้งน้อยครั้ง
นี่ค่ะ มีคลั่งด้วยนะคะ นี่ค่ะคลั่งนะคะ คลั่งที่เกี่ยวเสร็จแล้ว
สั่งข้าว
คลั่งข้าวที่เกี่ยวเสร็จแล้วนะคะ เนี่ย อันนี้ก็จะมี ให้ควายกินก็ได้นะคะ นี่ค่ะ
ทำปุ๋ย
เอาไว้ทำปุ๋ยก็ได้
เราไม่เคยเผาทิ้ง
ค่ะ เราไม่เคยเผาทิ้งนะ
เราทำปุ๋ยหมัก ว่าให้เป็นปุ๋ยธรรมชาติ อยู่ในนา ถึงข้าวได้สวย ดูข้าวสิสูงท่วมหัวเลย หมูลงไปดูสิ สูงไหม
สูงกว่าค่ะ ก็จะมีข้าวนอนด้วยนะคะ เนี่ยข้าวง่วงนอนค่ะ นี่ค่ะ ข้าวง่วงนอนแล้วมันนอนแล้วนะคะนู่น นู่นค่ะ อ้าว